นะครับวันนี้ เราออกจากที่พักนะครับอุทยานเขาค้อมาแล้วเราก็จะมา ที่พระตำหนักเขาค้อนะครับ ครับแล้วก็ถึงแล้วนะครับ พระตำหนักเขาค้อ เย็นเย็น อากาศเย็นมากๆ นี่พระตำหนักเขาค้อนะครับ ครับนี่ก็ คนก็เริ่มลงมั่งแล้วนะครับ คนเยอะวันนี้ก็คนเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว ครับ เป็นวันหยุดยาวเนาะคนก็เลยเยอะ นะครับข้างบนก็เป็นพระตำหนักนะครับ มีจุดชมวิวมีร้านค้ากาแฟมีที่พักข้างบนก็มีนะครับ อ่าที่พักข้างบนก็มีโอ้ดอกไม้ก็สวยสวย นะครับดอกไม้สวยมากเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ ป้ายพระตำหนักกัน นะครับ อันนี้เรา ป้ายพระตำหนักเขาค้อนะครับ สวยงามมาก นะครับสวยงาม เดี๋ยวสักแป๊บนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ห้ามเลย
ครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> ครับข้างหน้าข้างในนี้ก็เป็น จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งอย่างสวยเลยนะครับคนเยอะมาก เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวๆนะครับ นะครับอันนี้จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น ก่อนถึงพระตำหนักนะครับ น้ำพระตำหนัก เขาค้ออยู่นั่นนะครับ พระตำหนักเขาค้อ ครับอันนี้ก็เป็น ที่เด็กๆชอบเลยเนาะมีชิงช้า นะครับอันนี้ชิงช้าใหญ่ นะครับอันนี้ก็เป็นชิงช้าเล็ก นะครับยังสวยเลย อยู่ใกล้ๆพระตำหนัก นะครับ โอเคนี่ก็เป็นชิงช้านะครับอันนี้เป็นชิงช้าของเด็กนะไม่ใช่ของคนโต แต่คนโตก็นั่งได้นะครับ อันนี้คือ นะครับอันนี้ก็คือที่ติดธงมหาราชนะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราสูงหกสิบเมตรครับ โอ้สูงมากๆเลยสูงหกสิบเมตรนะครับ นะครับธงมหาราชนี่จะติดก็ ตอนที่พระองค์เสด็จมานะครับ ครับเสด็จมา นะครับ อันนี้ก็คือพระตำหนักนะครับ พระตำหนักสวยงามมากครับ อันนี้คือต้นค้อนะครับ จะสูงประมาณ สี่สิบ เมตร แต่แต่ก็คือการโตน่าจะโตช้ามากนะครับ เห็นไกด์บอกว่า
เป็นลูกสีน้ำตาลค่ะชาวบ้านที่นี่นิยมเลยนำไปต้มกินกับน้ำตาล
นะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน วนดูรอบพระตำหนักนะครับ
หอมเย็น
นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นหญ้าหอม นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบรอบรอบพระตำหนักนะครับ
โอ้โหเสาธงเฉียดเมฆเลยเนี่ย
นะครับ เราจะเดินดูรอบๆพระตำหนักด้วยกัน สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ประทับของ พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ สมเด็จพระราชินีนะครับ ต้นไม้ก็สวยมากเลย นะครับ ประดับประดาได้สวยงามมากๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ นะครับ มีจุดกางเต็นท์ให้เยอะมาก แล้วก็มีที่พักเยอะมาก บนนี้ก็มี อาหารเครื่องดื่มให้ บริการกับ คนที่มาเยี่ยมชม พระตำหนักเขาค้อนะครับ ข้างบนนี้ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวจะพาวนดูให้รอบเลยนะครับ รอบพระตำหนัก นะครับ อันนี้ก็เราก็เดินมาแล้วสวยมากๆนะครับ พระตำหนักเนี้ยเป็นพระตำหนัก เหมือนเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ต้นไม้สวยมาก สีสันสดใสนะครับ ขึ้นมาก็สวยงามมากนะครับ อ๋อ เวลาถ่าย อันนี้เราต้องถ่ายข้างล่างนะ จะได้เห็นพระตำหนักด้วย นะครับ อันนี้เป็น ด้านหน้าของพระตำหนัก ครับ สวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลย นะครับ อันนี้ถ้าเราถ่ายจุดจุดนี้ จะเห็นพระตำหนักด้วยนะครับ เห็นพระตำหนักด้วย อ่า นะครับ อันนี้เป็น อาชิงช้านะครับ เราต้อง อย่างสวยงามมากเลย เห็นไหมครับ จะเห็นพระตำหนักด้วยนะครับ ตรงนี้ ชิงช้านะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสน นะครับ ทางเข้าพระตำหนัก อ่านะครับไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนู่นกัน นะครับ จะเดินขึ้นไป นะครับเราก็จะขึ้นข้างบนกันนะครับไปดู นะครับ วันนี้วันหยุดยาวนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้วันที่สี่ ธันวาคมนะครับ เนี่ยนะอันนี้เป็น ศาลแม่ย่านะครับเป็นศาลแม่ย่า ศาลแม่ย่า นะครับศาลแม่ย่านี้ขอได้ทุกเรื่องนะครับ ยกเว้น เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นขอได้ทุกอย่าง นะครับทางนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีเรือน พักผู้ติดตาม ผู้ติดตามก็คือติดตามเสด็จ นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ราชวงศ์นะครับ นะครับเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยวิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายด้วยกัน นะครับลมเย็นมากนะครับ มีติดต่อสอบถาม ที่พักแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ นะครับจุดชมวิวนะครับ ห้องน้ำขวามือที่พัก จุดกางเต็นท์นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรที่เห็นนี้นะครับ ครับนี่ก็คือ จุด พระตำหนักเขาค้อนะครับ นะครับนอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีนะครับ นอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี นะครับ พระตำหนักเขาค้อนะครับนอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีนะครับเพราะว่าอากาศดีมาก นะครับบรรยากาศ ข้างหลังนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับมีที่กางเต็นท์นะครับมีที่พัก อันนี้ก็คือที่พักนะครับจุดกางเต็นท์ก็อยู่ข้างหลังสามารถ มองพระอาทิตย์ขึ้นได้ตอนเช้านะครับ นะครับถ้ามีทะเลหมอกก็อาจจะเห็นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวข้างหน้ากัน ครับอันนี้เป็น ลานชมวิวนะครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับ ถึงพระตำหนัก เขาค้อนะครับกิโลนะครับ เยอะมากนะครับเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ ลมเย็นมากๆเลย นะครับนี่กิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ ดูวิวข้างล่างนะครับ สวยงามมากนะครับจุดกางเต็นท์ก็อยู่ข้างล่าง นะครับข้างล่าง วิวดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ตรงนี้นะครับกลางเต็นท์ กลางเต็นท์ตรงนี้ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับมีสองลาน นะครับศูนย์อาหารจะอยู่ด้านบนนะครับ ศูนย์อาหารจะอยู่ด้านบน เราสามารถมาจอดรถ ถึงด้านบนนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าที่ไม่เต็มนะครับ ตรงใกล้ๆศูนย์อาหารเลยนะครับก็ ขึ้นมาดูศูนย์อาหารนะ ใครมาบนนี้ไม่ต้องกลัวอดนะครับ มีร้านขายเยอะมาก นะครับ ร้านอาหารเยอะแยะ นะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครขึ้นมานะครับเดินขึ้นมาเรื่อยๆก็เดินได้นะครับ เพราะทางบนเนี่ยจะเป็นทางขึ้น ไปยอดเขานะครับ สามารถเดินขึ้นเที่ยวได้นะครับ นะครับข้างบนนี้เป็น ทางขึ้นยอดเขานะครับ เราสามารถเดิน ขึ้นไปดูได้ สวยงามมากเลย ทางขึ้นเขา นั่นนี้ก็คือ จุดเริ่มต้นนะครับผู้พิชิตเขา ย่านะครับระยะทางเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ ยอดเขาย่านะครับ ขึ้นไปเส้นนี้ นะครับ ถ้าใครมีกำลังพอก็ขึ้นไปได้นะครับพิชิตยอดบน ยอดเขา นะครับ นะครับมีร้านอาหารอันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ สามารถนั่ง เล่นได้นั่งชมได้นะครับ สวยเลย ข้างล่างเป็นลานจอดรถนะครับ เป็นลานจอดรถ นะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้ว โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ รถก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับ ยาวหลายวันนะครับ คนเยอะมากนะครับ เรากำลังเดินลงนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาใหม่นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินลงแล้วนะครับ อันนู้นเป็นพระตำหนัก เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง นะครับ อันนี้ถ้าใครมาก็จะมา เช็คอินตรงนี้นะครับ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ อีกที่นึงนะครับ ตอนนี้เราก็ กลับบ้านได้นะครับ คนเยอะมากๆนะครับ